อันนับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้กันต่อนะครับ ดีลของแอนโทนีเนี่ยอาจจะระเบิดถึง 94 ล้านยูโรเลยก็ว่าได้นะครับที่แมนยูเนี่ยเตรียมอัพข้อเสนอให้นะครับโอ้โห มีรายงานครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมอัพข้อเสนอยื่นเข้าไปใหม่ให้นะครับเพื่อที่จะดึงแอนโทนีมาร่วมทีมให้ได้ภายหลังข้อเสนอแรกของพวกเขาเนี่ยถูกอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็ปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และตอนนี้ครับตัวแทนของแอนโทนีเนี่ยก็อยู่ที่ลอนดอนเป็นที่เรียบร้อยเพื่อที่จะช่วยให้การย้ายตัวครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นให้ทัน deadline ครับก่อนที่ตลาดซื้อขายมันจะปิดตัวลงนะครับโดยที่เอริกเทนฮากเนี่ยหวังจะได้เขาเนี่ยมาร่วมงานกันอีกครั้งนะครับ ทั้งสองสโมสรครับกำลังคุยกันเรื่องค่าตัวที่สูงกว่า 80 ล้านยูโรหรือราวประมาณ 67.5 ล้านปอนด์ครับที่ยื่นให้พิจารณาทีแรกโดยบางแหล่งข่าวเนี่ยก็บอกว่าข้อเสนอรอบใหม่นี้เนี่ยอาจจะสูงถึง 94 ล้านยูโรหรือราวประมาณ 79.3 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าสูงมากๆนะครับ รายงานก่อนหน้านี้ครับบอกว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยตั้งค่าหัวของแอนโทนีเอาไว้ในระดับ 100 ล้านยูโรหรือราวประมาณ 84.4 ล้านปอนด์เลยทีเดียวโอ้โหถือว่าสูงเลยนะครับ 84.4 ล้านปอนด์ หากการย้ายตัวเกิดขึ้นครับปีกชาวบราซิเลียนจะกลายเป็นนักเตะที่แพงที่สุดลำดับที่ 3 ของปีศาจแดงแมนยูตามหลังปอล ป็อกบาแล้วก็แฮร์รี่แม็กไวร์นะฮะสำหรับแอนโทนีครับไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทัพอาแจ็กเลยในเกมที่เอาชนะซาปาต้ารอสเตอร์ดัมครับเมื่อวันอาทิตย์เนื่องจากข่าวคราวเกี่ยวกับอนาคตของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่หยุดเลยทีเดียวนะครับข่าวย้ายทีมมันหนาหูมากๆนะฮะ สัปดาห์ก่อนครับแมนยูเนี่ยหันกลับไปให้ความสนใจในตัวของแอนโทนีอีกครั้งโดยที่ตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เนี่ยเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วและยื่นข้อเสนอไป 80 ล้านยูโรในวันพุธแล้วก็โดนปฏิเสธมานะครับ เทนฮากเองเนี่ยอยากจะเสริมแนวรุกให้ได้หลังแมนยูเนี่ยออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้ไม่ดีและพวกเขาจะพิจารณาการหานักเตะเพิ่มหากเซ็นสัญญาแอนโทนีสำเร็จแล้วนะครับ แต่ว่าแมนยูเองเนี่ยก็ยังชื่นชอบในตัวของโคดี้กักโปปีกของ PSV เอาไว้อีกคนนะครับเหมือนว่าจะหวังควบ2เลยก็ว่าได้ทั้งแอนโทนีแล้วก็กักโปนะก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับในดีลของ2คนนี้แต่ก็มีข่าวหนาหูด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งกักโปแล้วก็แอนโทนีในตอนนี้สำหรับแมนยูนะครับทุกคนมีความคิดเห็นในกับดีลของแอนโทนีครับคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับ